สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ จาก Money Atlas ค่ะ เขาเรียกว่า Compound Mindset ซึ่งคือมันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองปัญหาหรือแม้แต่มองโอกาสไปเลยก็ได้นะคะ
ครับผม
ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่ว่าคิดให้เยอะขึ้น คิดให้ลึกขึ้นแบบนั้นนะคะ
ครับ
แต่มันคือการฝึกมองเห็นความเชื่อมโยงหลาย ๆ มิติแบบพร้อม ๆ กันนะคะ โดยเฉพาะเวลาเจอปัญหาซับซ้อน เหมือนเรามองทะลุไปเห็นโครงสร้างที่มันซ่อนอยู่ แล้วก็หาวิธีใช้ประโยชน์จากมัน
อืม ครับ น่าสนใจครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงแก่นสำคัญสำคัญจากบทความฝึกคิดอย่าง Compound Mindset โดย Money Atlas นี่แหละค่ะ เป้าหมายก็คืออยากให้เราเข้าใจกันจริง ๆ ว่า เอ๊ะ วิธีคิดแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันต่างจากวิธีคิดแก้ปัญหาปกติปกติของเรายังไง แล้วก็ที่สำคัญคือจะพอมีวิธีให้เราลองฝึก หรือเอาไปปรับใช้ได้บ้างไหม
ครับผม
จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือมุมมองต่อคำว่าปัญหาค่ะ
ครับ
ปกติเราเจอเรื่องยุ่งๆ เราก็อยากจะรีบๆ แก้ให้มันจบๆ ไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อยากให้มันหายไปเร็วที่สุด
แต่ Compound Mindset เนี่ยชวนมองว่าปัญหาจริงๆ แล้วเหมือนเป็นสนามทดลองชั้นดีเลยค่ะ
สนามทดลอง
ใช่ค่ะ ที่ทำให้เราเห็นเลเยอร์หรือว่าชั้นของความจริงที่มันซ้อนๆกันอยู่ ซึ่งปกติเราอาจจะมองไม่เห็นมัน
อ๋อ ครับครับ
ยกตัวอย่างได้ง่ายสมมุติยอดขายอยู่ๆ ก็ตกวูบลงไปเลย
ครับ อันนี้เจอบ่อย
ใช่ค่ะ คนส่วนใหญ่ก็จะคิดเอ๊ะลดราคาดีไหมทำโปรโมชั่นเลยไหม
ครับ ทางออกแรก ๆ ที่นึกถึง
แต่คนที่มี Compound Mindset เนี่ยอาจจะหยุดนิดหนึ่งแล้วตั้งคำถามที่ต่างออกไป เช่น เอ๊ะ ความต้องการของลูกค้ามันหายไปจริงๆหรอ หรือแค่เปลี่ยนไปเป็นแบบอื่น
อืม
มีพฤติกรรมอะไรที่เรายังไม่เข้าใจหรือเปล่า หรือว่าจังหวะที่ตลาดซบๆ แบบนี้เนี่ย มันเป็นโอกาสให้เราหันมาสร้างแบรนด์ ให้แข็งแกร่งรอตลาดฟื้นตัวหรือเปล่า
โอ้โห คิดไปอีกมุมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการมองหาทางเลือกที่ซ่อนอยู่
ใช่เลยครับ และการตั้งคำถามที่แตกต่างเนี่ยแหละครับ ที่มันจะนำไปสู่วิธีแก้ปัญหาที่ไม่เหมือนเดิม หัวใจสำคัญที่ Money Atlas เขาเน้นมาก ๆ เลยคือ อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ อย่าเพิ่งไปหาทางออกง่าย ๆ ที่คุ้นเคย
ค่ะ
แต่ให้ลองใช้เวลาแกะชั้นของปัญหาออกมาดูก่อน
แกะชั้นปัญหา
ครับ เหมือนเราค่อยๆ ลอกเปลือกหัวหอมออกมาทีละชั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ๆ ลองตั้งคำถามนำทางตัวเองดูก็ได้ครับ เช่น ไอ้ที่เราเห็นว่ามันปัญหาเนี่ย มันคือต้นตอจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่อาการที่มันเกิดจากปัญหาอื่นที่ใหญ่กว่า ลึกกว่า ซ่อนอยู่
อืม
แล้วเรื่องนี้มันกระทบใครบ้าง แต่ละคนมองเรื่องนี้ต่างกันยังไง มีมุมไหนที่เรายังไม่เคยมองไหม แล้วถ้า อันนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าเราไม่แก้ปัญหานี้ตรงๆ แต่ลองเปลี่ยนกติกาหรือโครงสร้างของสนามที่ปัญหามันอาศัยอยู่แทนล่ะ
เปลี่ยนโครงสร้างสนาม
ครับ จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
โอ้ฟังดูซับซ้อนขึ้นแต่ก็น่าคิดนะคะ
ลองดูตัวอย่างร้านกาแฟที่ซบเซาอาจจะเห็นภาพชัดขึ้นครับ
ค่ะ
ลาเปิดปิดไหม ไปเจาะกลุ่มลูกค้ากลางคืนดู
อะฮะ
หรือแบ่งพื้นที่ร้านมุมหนึ่งทำเป็นสตูดิโอเล็กๆ ให้เช่าทำพอดแคสต์ก็ได้ สร้างรายได้อีกทาง
โห เข้าท่าเลยค่ะ
หรือพลิกเกมไปเลยคือ ไม่ได้ขายแค่กาแฟแล้ว แต่ขายอัตลักษณ์ ขายไลฟ์สไตล์ที่ร้านเป็น ดึงดูดคนที่อยากเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้
โอ้โห ฟังดูเหมือนมองปัญหาเดิม แต่เห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ เพียบเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่คิดลึกขึ้นจริง ๆ ด้วยอะแต่เหมือนต้องมีแว่นหลายอันไว้ส่องโลก แล้วการจะฝึกคิดแบบเนี้ยมันต้องเริ่มยังไงคะ มีเคล็ดลับไหม
ครับครับ คือมันไม่ใช่แค่พยายามกดดันตัวเองให้คิดลึกนะฮะ แต่มันคือการฝึกความยืดหยุ่น
ความยืดหยุ่น
ครับ ในการเปลี่ยนแว่นกรองโลก หรือเปลี่ยนมุมมองที่เราใช้มองสิ่งต่างๆ ให้มันหลากหลาย
ค่ะ
แล้วต้องรู้ด้วยว่าจะเลือกใช้แว่นอันไหนตอนไหนถึงจะเหมาะ
แล้วมีวิธีฝึกง่ายๆไหมคะ
มีครับ Money Atlas เขาก็แนะนำไว้เหมือนกัน เช่น เวลาเจอปัญหาอะไรก็ตาม ลองถามตัวเองเล่น ๆ ว่า เรื่องนี้มันสะท้อนโครงสร้างอะไรในระบบที่เราอาจมองข้ามไปหรือเปล่า
ถามตัวเองแบบนี้
หรือลองบังคับตัวเองให้มองปัญหาเดียวกันจาก3มุมเสมอ คือมุมของระบบทั้งหมด มุมของคนที่เกี่ยวข้อง และมุมของเวลาหรือพลวัตที่เปลี่ยนไป
ระบบ คนเวลา
ครับ หรืออีกวิธีที่น่าสนใจคือ ลองเล่าเรื่องเดียวกันเนี่ย ให้คนที่มีพื้นฐานต่างกันมากๆฟัง
อ๋อค่ะ
แล้วตั้งใจฟังคำคิดเห็น หรือคำถามที่เขาสะท้อนกลับมา มันอาจจะเปิดมุมใหม่ๆ ให้เราได้แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ
น่าลองทำดูเลยค่ะ
ผลลัพธ์ของการฝึกคิดแบบนี้นะครับ ที่น่าทึ่งคือ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนบทบาทของเราไปเลย
เปลี่ยนบทบาทยังไงคะ
จากเดิมที่เราอาจจะเป็นแค่คนคอยวิ่งตามแก้ปัญหา กลายเป็นคนที่มีสายตาแหลมคมพอที่จะมองเห็นโครงสร้างที่มันกำลังก่อตัว แล้วสามารถเข้าไปเป็นนักกำหนดสนามได้
นักกำหนดสนาม
หรือคนที่สามารถออกแบบจุดเปลี่ยนในความคิดคนอื่น หรือในระบบได้ก่อนคนอื่น เหมือนเราขยับจากการเป็นผู้เล่นในเกม ไปเป็นคนออกแบบเกมเองเลยครับ
โห ฟังดูมีพลังมากเลยค่ะ
ครับ การเปลี่ยนแปลงนี้เห็นผลชัดเจนในการทำงานหรือการลงทุนเลยนะครับ เช่น คนทำงานประจำอาจจะเปลี่ยนจากการทำงานตามสั่ง ไปสู่การมองเห็นและออกแบบคุณค่าใหม่ๆ ที่องค์กรอาจจะยังมองไม่เห็น
ค่ะ
นักลงทุนจากที่เทรดตามข่าวตามอารมณ์ตลาด อาจจะกลายเป็นคนที่อ่านโครงสร้างและอารมณ์ตลาดได้ลึกซึ้งขึ้น
อืม เห็นโอกาสที่คนอื่นไม่เห็น
ใช่ครับ หรือแม้นักขายจากแค่ขายของที่มี ก็อาจจะกลายเป็นคนที่สามารถชี้นำการรับรู้หรือ perception ของลูกค้าให้มองเห็นคุณค่าในมุมที่ต่างออกไปได้
สุดยอดเลยค่ะ
ถ้าจะสรุปแก่นของ Compound Mindset จริง ๆ นะครับ มันคือทักษะการคิดแบบเชื่อมโยงข้ามระบบ
เชื่อมโยงข้ามระบบ
ครับ ไม่ใช่แค่คิดตามเหตุผลเป็นเส้นตรง หรือคิดแบบนอกกรอบเฉยๆ แต่มันคือการมองเห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนโยงใยกันอยู่เบื้องหลัง แล้วสามารถเข้าไปสร้างแรงกระเพื่อม หรือการเคลื่อนตัวของโอกาสใหม่ๆ จากจุดที่เรามองเห็นได้
ฟังดูแล้วชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่า Compound Mindset คือการอัปเกรดมุมมองของเราจริง ๆ จากที่มองเป็นจุดๆ แก้เป็นเรื่องๆ
ครับ
ไปการมองเห็นภาพรวม เห็นโครงสร้าง ความเชื่อมโยงทั้งหมด เหมือนมองกระดานหมากรุกทั้งกระดานเลยเนาะ
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่มองตัวหมากแต่ละตัว
ค่ะ
และ Money Atlas เขาก็ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมากครับว่า ความคิดแบบนี้เนี่ยเปรียบเสมือนอาวุธลับสำคัญเลยในโลกยุคนี้
อาวุธลับ
โดยเฉพาะในแวดวงธุรกิจการเงิน ใครที่ฝึกจนมองเห็นและคิดแบบนี้ได้ก่อน ก็เหมือนกับมีความสามารถในการสร้างเกมของตัวเองขึ้นมาได้
สร้างเกมของตัวเอง
ครับ ท่ามกลางความซับซ้อนต่างๆ คำถามที่เราอาจจะลองนำกลับไปคิดกันต่อก็คือ ในโลกหรือสนามแข่งขันของเราเองตอนนี้เนี่ย มีโครงสร้างอะไรที่มันซ่อนอยู่ที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น แล้วเราจะเริ่มมองเห็นมันเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ